สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Business Breakthrough ค่ะ ธุรกิจติดปีก ภาษาอังกฤษติดปากค่ะ ในวันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษที่เราใช้ในการทำงาน แล้วก็ในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะ มักจะมากับคำพูดที่มาตามยุคตามสมัยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ยุคนี้นะคะเป็นยุค 2022 ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย ทั้งทางด้านไลฟ์สไตล์ทั้งทางด้านการทำงานนะคะ แล้วก็มีคำภาษาอังกฤษเกิดขึ้นมากมายในยุคนี้ด้วยนะคะ หากไม่อัปเดตคำพวกนี้นะคะ เดี๋ยวคุยกับเพื่อนร่วมงานฟังกันไม่รู้เรื่องนะ วันนี้ค่ะ ครูฮ้วงจะให้เรียนรู้คำศัพท์ 5 คำค่ะ ที่จะสามารถนำไปใช้ได้เลยในการทำงานนะคะ เรามาดูกันว่าในช่วง 2-3 ปีนี้แค่ 3 ปีเองเนี่ยมีคำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้น 5 คำอะไรบ้างนะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่า Metaverse ค่ะ ถ้าพูดถึง Metaverse เนี่ยนะ เราจะนึกถึงผู้ชายคนนี้ค่ะ คุณ Mark Zuckerberg นะคะ แห่ง Facebook ซึ่งได้มีการนิยามค่ะ Metaverse เนี่ยหมายถึงจักรวาลนฤมิตนะคะ จักรวาลนฤมิตคืออะไร ก็คือการเที่ยวทิพย์ การไป museum trip นั่นหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยนะคะ ทางด้านกายภาพเนี่ยไม่ได้เดินไปในที่ที่นั้นโดยตรง แต่ว่าเรารับรู้ถึงความสนุกสนาน และรับรู้ถึงสิ่งมีค่าในสถานที่ต่างๆ ในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะไปชมพิพิธภัณฑ์ในอังกฤษในฝรั่งเศสได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยก็มีการแจ้งความจำนงนะคะ ซื้อบัตรว่าเราต้องการไป แต่เราไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปเลยค่ะ เพราะเราสามารถที่จะไปเที่ยวได้โดย Metaverse นะคะ ซึ่งก็จะมีแว่นหนาๆนะคะ และเราเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับอยู่ในสถานที่นั้น มีลักษณะเป็นภาพสามมิติ ได้พบปะคนจำนวนมากมายในโลกจำลองของเรานะคะ สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ Mark Zuckerberg เนี่ยนะคะพยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่อมาค่ะคำที่ 2 staycation ค่ะ ถ้าพูดถึง staycation นะคะ เราจะนึกถึงคำว่า stay บวกกับคำว่า vacation ถ้าเป็นช่วง 3-4 ปีก่อนนะคะ ในการเดินทางท่องเที่ยวไป vacation เนี่ย เราก็จะซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ไปประเทศนั้นนะคะ นั่นคือ vacation ของเรา แต่ในยุคโควิดเนี่ยนะคะ แหมการเดินทางไปตามที่ต่างๆเนี่ยก็ดูแล้วไม่สะดวกในเรื่องความปลอดภัยทางสุขภาพ หลายๆคนนะคะก็จะเลือกที่จะเที่ยวในประเทศค่ะ การเที่ยวในประเทศหรือการเที่ยวแถวบ้าน เราเรียกว่า staycation นะคะต่อมาค่ะคำศัพท์คำที่ 3 เป็นคำศัพท์ที่เชื่อมโยงกับคำว่า Metaverse พอดีเลยนะคะ นั่นก็คือคำศัพท์คำว่า virtual fashion ค่ะ virtual fashion เนี่ยนะคะก็คือเป็นการซื้อเสื้อผ้าทิปนั่นเองนะคะ แฟชั่นทิปนั่นเอง นั่นก็หมายถึงว่าเราสามารถที่จะรู้สไตล์การออกแบบของแต่ละแบรนด์ได้นะคะ โดยการที่เราไม่จำเป็นต้องเดินไปที่ร้าน หรือไม่ต้องไปช้อปปิ้งที่ปารีสไปอิตาลี เราสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์เข้าไป แล้วก็ดูสไตล์ของแต่ละยี่ห้อนะคะ เราเนี่ยนะคะก็กดซื้อค่ะ เมื่อเรากดซื้อนะคะ เราจะต้องมีการส่งรูปของเราไปให้ที่แบรนด์นั้น และแบรนด์นั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการขยับเขยื้อนเสื้อผ้า ให้พอดีกับตัวเราเลย ซึ่งออกมาเนี่ยนะคะเหมือนเราใส่เสื้อตัวนั้นจริง ๆ เลย ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพที่อยู่กับเราตลอดไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ virtual fashion เนี่ยนะคะก็เป็นแฟชั่นที่เกิดขึ้นในระบบอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งราคาก็ไม่สูงด้วย ตรงนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ของคนในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีนะคะคำศัพท์คำต่อมานะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่อยากเชยนะคะก็คือคำศัพท์คำว่า gig ค่ะ GIG ถ้าพูดถึง gig เนี่ยนะคะคำนี้มีมานานแล้วนะ ถ้าเป็นในรอบ 30-40 ปีก่อนเนี่ยฮะคำว่า gig เนี่ยก็จะหมายถึงนักดนตรีค่ะ ที่มีการเล่นไลฟ์สดริมถนนนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยนะคะ gig ก็หมายถึงการเล่นไลฟ์คอนเสิร์ตนะคะที่มีการเก็บตังค์รวมถึง gig ก็มีความหมายเหมือนกับลูกคู่อะค่ะว่านักดนตรีคนนี้นักร้องคนนี้เวลาเขาไปเล่นเนี่ยเขาก็ต้องร้องคู่กับนักกีตาร์คนนี้เขาเป็นกิ๊กกัน แต่ว่าคนไทยเนี่ยนะคะนำคำว่ากิ๊กเนี่ยมาใช้เป็นแบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ตรงตามความหมายภาษาอังกฤษเลยนะคะ ในปัจจุบันค่ะคำว่ากิ๊กก็มีความหมายใหม่อีกแล้วนะคะกิ๊กในความหมายของปี 2022 แปลว่า freelancer ค่ะ ก็คือคนที่ทำงาน freelance นะคะตนเป็นนายตนไม่ได้สังกัดกับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง สามารถรับจ็อบในหลาย ๆ บริษัทได้นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการใช้คำว่า gig ดีไหมคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ My brother is a gig worker. Sometimes he has multiple projects at once, and sometimes he doesn't have any work. พี่ชายของฉันเนี่ยเขาอะเป็นฟรีแลนซ์นะ บางทีเนี่ยเขาก็รับงานหลายงานในเวลาเดียวกัน แต่บางช่วงก็ไม่มีงานเลย นี่ก็คือไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นฟรีแลนเซอร์นั่นเองนะคะ และคำศัพท์คำสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ ก็คือคำว่า zap นั่นเองค่ะ สะกดด้วย ZAP อย่าอ่าน ZAP นะ ZAP zap ค่ะ zap อันนี้แปลว่า destroy แปลว่าทำลาย อาจจะเป็นการทำลาย energy ทำลายกำลังใจ zap เนี่ยนะคะไม่ใช่ zap นะคะ zap อันนี้เนี่ยมันเป็นความหมายลบค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ zap A handful of civilians were zapped amid the fight of two nations ในสภาวะเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะที่มีการรบของสองประเทศเนี่ยนะคะทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็รู้สึกหมดกำลังใจ were zapped นะคะประชาชนก็รู้สึกหมดกำลังใจกับการทะเลาะของสองประเทศ เหตุการณ์บ้านเมืองนะคะเวลามีปัญหาเนี่ยประชาชนก็ were zapped กันเต็มที่เลยนะคะ